เทคนิคการตกปลากดสำหรับมือใหม่ เข้าสู่หน้าฝนฤดูแห่งการตกปลาน้ำไหลน้ำหลากปลากดไม่ว่าจะปลากดเหลืองหรือปลากดคังก็ถือเป็นชนิดปลาที่นักตกปลาสายมือเหม็นตั้งตารอช่วงฤดูกาลของพวกมันทำไมถึงเรียกกลุ่มนักล่าปลากดว่าสายมือเหม็นก็เพราะเหยื่อที่ใช้โดยมากตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเหยื่อหมักสารพัดสูตรที่ผ่านกระบวนการหมักทิ้งไว้ซึ่งระดับความแรงของกลิ่นก็แตกต่างกันไปตามความชอบและสูตรเด็ดเฉพาะบุคคลตั้งแต่กลิ่นเบาบางไปจนถึงกลิ่นแรงโชยไปทั่วลำน้ำฤดูกาลตกปลากดปลากดนั้นจริงๆแล้วมันก็ตกได้ทุกฤดูทุกกระแสน้ำน้ำนิ่งน้ำไหลได้ไม่ได้ได้มากได้น้อยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ช่วงเวลาฤดูกาลที่ตกแล้วได้ตัวมากที่สุดได้ตัวแน่ๆก็คือช่วงฤดูฝนช่วงน้ำมากน้ำหลากไม่ว่าจะแม่น้ำลำคลองห้วยหนองหรือฝายประตูระบายน้ำท่อระบายน้ำต่างๆโดยฤดูฝนก็จะเริ่มประมาณกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมเมื่อใกล้ถึงช่วงเดือนเหล่านี้นักตกปลากดก็เตรียมความพร้อมไว้ได้เลยช่วงเวลาที่ตกนักตกปลาสามารถตกปลากดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนช่วงเช้าเย็นกลางคืนโดยกลางคืนนั้นก็จะต้องเตรียมพร้อมทั้งในเรื่องความมืดและยุงส่วนจะได้ตัวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าฝูงปลาเข้ามากเข้าน้อยซึ่งอันนี้เป็นไปตามธรรมชาตินักตกปลาอย่างเราๆกะเกณฑ์อะไรไม่ได้อยู่แล้วนอกจากอ่อยเรียกฝูงปลาให้เข้ามาให้ได้มากที่สุดอุปกรณ์การตกอุปกรณ์การตกปลากดนั้นไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวโดยมากก็จะดูจากหมายและระยะการตกเป็นหลักหมายแม่น้ำน้ำไหลแรงระยะการตีไกลหน่อยก็อาจใช้คัน เจ็ดถึงแปด ฟุต action ปานกลางถึงแข็งหมายลำน้ำลำห้วยฝายประตูน้ำท่อน้ำระยะการตีไม่ไกลหรือใช้การหย่อนก็ใช้คัน ห้าถึงหก ฟุต action อ่อนถึงปานกลางก็สะดวกดีจะใช้คันไม้ไผ่คันชิงหลิวก็สนุกสะดวกไปอีกแบบรอกที่ใช้ก็เลือกใช้ตามแหล่งหมายเช่นกันหมายแม่น้ำน้ำไหลแรงใช้ตะกัวนาก็เลือกใช้รอกที่แข็งแรงหน่อยเบอร์ สามพัน ถึง สี่พัน ส่วนหมายที่น้ำไหลไม่แรงก็ได้ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ไปจนถึง สามพัน สายที่ใช้ก็อยู่ที่หมายและอุปสรรคใต้น้ำอีกนั่นแหละน้ำไหลแรงอุปสรรคใต้น้ำเยอะก็ สิบสองถึงยี่สิบ ปอนด์หมายน้ำไหลเอื่อยอุปสรรคใต้น้ำน้อยปลาไม่ใหญ่มากก็ แปดถึงสิบสอง ปอนด์กำลังดีส่วนสายหน้าก็ให้เล็กกว่าสายเมนประมาณ สองถึงสี่ ปอนด์เวลาติดหินติดตอจะได้ดึงขาดได้จะได้ไม่เสียตะกั่วไปความยาวสายหน้าก็ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรหมายอุปสรรคเยอะก็สั้นหน่อยหมายโล่งก็ปล่อยยาวจะได้พลิ้วๆตะกั่วก็ดูจากกระแสน้ำเป็นหลักเบาไปก็ไม่ได้หนักไปก็ไม่ดีเอาขนาดที่ถ่วงเหยื่อจมได้โดยที่ไม่ปลิวนั่นแหละโดยมากตะกั่วเล็กใช้กับน้ำไหลเอื่อย อื่อย ห้าถึงสิบ กรัม ตกแม่น้ำน้ำไหลแรงก็จะใหญ่ขึ้นไปตามลำดับ สิบห้าถึงสามสิบ กรัมเป็นต้นโดยรูปทรงตะกัวหากหมายหินเยอะไม่อยากให้มันกลิ้งหรือไหลเข้าซอกหินบ่อยๆก็ลองใช้แบบสามเหลี่ยมพีระมิดหรือทรงมะเฟืองดูก็จะช่วยได้บ้างตาเบ็ดเน้นเลือกคมๆเข้าไว้ก้านสั้นก้านยาวก็แล้วแต่ชอบอีกแต่ถ้าอยากให้ยึดเหยื่อได้ดีก็เลือกแบบก้านยาวที่มีเงี่ยงหลังก็ช่วยได้ระดับหนึ่งขนาดไม่ตายตัวก็ดูจากขนาดปลาเป็นหลักปลาเล็กเบ็ดเล็กปลาใหญ่เบ็ดก็ใหญ่ขึ้นมาถึงเอาอยู่หรือว่าติดโดยขนาดก็จะอยู่ระหว่าง แปดถึงสิบห้า เหยื่อและเหยื่ออ่อยเรื่องของเหยื่อนี้นั้นที่ว่าเหยื่อไหนดีเหยื่อไหนเด็ดเป็นปัญหาให้ปวดหัวกันมาตลอดจะถูกใจก็คือต้องลองใช้เองใช้หลายๆสูตรจนเจอที่ถูกใจเราเองไม่ว่าจะเหยื่อหมักหมาหมักไส้ไก่หมักหรือไส้เดือนซึ่งแต่ละหมายบางทีมันก็กินต่างกันจริงๆส่วนเหยื่ออ่อยก็เช่นกันบางหมายปลาเข้าเยอะไม่ต้องอ่อยก็ได้แต่บางหมายปลาบางตัวใช้เหยื่ออ่อยช่วยเรียกมารวมฝูงก็ช่วยได้ดีโดยเหยื่ออ่อยที่นิยมก็เช่นโครงไก่เลือดสดไม่ว่าจะเลือดหมูเลือดวัวเลือดควายไส้ปลาหัวปลาเศษปลาเป็นต้นเวลาอ่อยก็ใส่ถุงตะข่ายฟ้าแช่เลือดจุ่มหรือกระทุ้งลงน้ำในจุดที่จะตกเพื่อเรียกล่อให้ฝูงปลากดเข้ามารูปแบบการตกรูปแบบการตกนั้นสามารถตกได้ทั้งแบบหน้าดินตามจุดตกริมฝั่งบนสะพานบนอ่างหรือฝายรวมไปถึงการล่องเรือตกเลาะไปตามแม่น้ำและอีกรูปแบบก็คือการตกแบบทุ่นลอยซึ่งโดยมากก็จะเป็นการตกด้วยคันไม้ไผ่และคันชิงหลิวกับหมายน้ำนิ่งหรือหมายที่อุปสรรคใต้น้ำเยอะซึ่งก็ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปตามสภาพหมายตามความชอบชอบใครชอบมันห้ามกันไม่ได้เทคนิคที่มักใช้กัน หนึ่ง การเช็คปลาจะตกเช็คจุดปลาเข้าดูหากทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีปลาไม่กินไม่ตอดให้ย้ายจุดใหม่ สอง ใช้ปลายคันตีน้ำจะช่วยเร่งเร้าให้ปลาเข้ากินเพราะคิดว่ามีเหยื่อจากธรรมชาติร่วงหล่นลงมานิยมใช้กับการตกแบบทุ่นลอย สาม หมายน้ำไหลแรงหากห้านาทีปลาไม่กินให้เปลี่ยนเหยื่อใหม่ สี่ หาจุดตกที่น้ำไม่ไหลเชี่ยวเกินไปริมฝั่งข้างฝายจุดน้ำวน ห้า เก็บสายให้ตึงเมื่อปลากินจะรู้สึกได้ไว หก ติดกระดิ่งปลายคันเพื่อช่วยส่งสัญญาณว่ามีปลาเข้ากิน เจ็ด ใช้คัน หนึ่งถึงสอง ชุดก็พอถ้าปลาเข้าวัดไปทันอารมณ์เสียเปล่าๆ แปด ผูกสายหน้าสำรองไว้หลายๆชุดเวลาสายติดหินขาดหรือปลากลืนลึกจะได้เปลี่ยนใหม่ได้เลยไม่เสียเวลาผูกใหม่ เก้า การปลดปลาหากไม่ชำนาญควรใช้ผ้าในการจับหรือใช้ครีมตัดเงี่ยงเพื่อป้องกันเงี่ยงพิษของมันข้อควรปฏิบัติในการตกปลากดหมายมหาชนหมายมหาชนก็คือหมายที่นักตกปลามารวมกันตกหมู่มากทั้งรู้จักและไม่รู้จักกัน ห หนึ่ง ไม่ควรส่งเสียงดังหรือเปิดเพลงเสียงดังเพราะไม่ได้มีใครชอบเหมือนเราทุกคน สอง ไม่ควรตีค่อมสายคนอื่นเป็นมารยาทเบื้องต้นที่ควรรู้และจดจำ สาม เมื่อเลิกตกจะกลับไม่ควรทิ้งหรือเทเหยื่ออ่อยลงในหมายในขณะที่มีนักตกปลาคนอื่นยังตกอยู่ สี่ ตกปลากลางคืนไม่ควรเปิดไฟส่องลงน้ำหรือส่องไปที่นักตกปลาคนอื่นนอกจากส่องเพื่อมองทางหาจุดตกเพราะต่อให้แสงจะมีผลหรือไม่มีผลต่อการกินของปลาก็ตามหรือเป็นมารยาทต่อคนหมู่มากลดการปะทะนอกจากอยู่คนเดียวก็เปิดได้ตามใจเราเลย ห้า ตกเสร็จจะกลับควรเคลียร์ขยะของตัวเองให้เรียบร้อยเอามาได้ก็ต้องเอากลับได้สิเป็นการรักษาหมายร่วมกันครับวิธีการตกปลากดนั้นไม่มีอะไรที่ตายตัวเลยเราสามารถพบเจอเทคนิคแนวทางใหม่ๆได้ตลอดเวลาดังนั้นการได้ตัวปลามากน้อยกับการตกครั้งแรกๆก็อย่าไปเครียดกับมันได้ออกไปตกนี่ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายไปครึ่งหนึ่งแล้วสั่งสมประสบการณ์เก็บความรู้ทั้งจากเพื่อนๆนักตกปลาและประสบการณ์หน้างานนำมาประยุกต์ปรับแต่งแก้ไขให้เหมาะกับตัวเองและหมายนั้นๆอย่างน้อยความสุขที่ได้แน่ๆก็คือได้ตกก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอมและอุปกรณ์ตกปลาต่างๆทั้งปลีกและส่งทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับสวัสดีครับ